เข้าสู่ยุคสังคมผู้สูงวัย เด็กเกิดใหม่ก็มีน้อย คนแก่คอยลูกอยู่บ้าน ลูกก็ทำงานหาแต่เงิน คนแก่มีเกินกว่าคนดูแล ขอแค่มีใจรักก็ทำได้ พูดไพเราะสะอาดแข็งแรง แค่ไม่แต่งหน้าคอยหาแฟนออนไลน์ อาชีพนี้ก็ยาวไกลแน่นวน อาชีพของผู้ดูแลผู้สูงวัย Personal Care Aide สมัยนี้ท่านก็จะเห็นกันนะคะว่า Nursery หรือสถานที่ดูแลผู้สูงวัยเนี่ยเกิดขึ้นราวกับดอกเห็ด ยังไม่นับรวมกับผู้สูงวัยที่อยู่ตามบ้านนะคะ เพราะเหตุว่าลูกหลานก็ไม่อยากที่จะให้ไปอยู่ปะปนกับคนอื่น และก็ดูแลเยี่ยมเยียนง่ายกว่า เมื่อสำรวจอาชีพที่รุ่งโรจน์สำหรับปี 2023 ในปีถัดไปนี้ ก็จะพบว่าอาชีพแรกเลยที่มีความต้องการสูงเป็นอันดับหนึ่งก็คืออาชีพนี้แหละค่ะ Home Health and Personal Care Aide ซึ่งก็หมายถึงผู้ดูแลสุขภาพส่วนบุคคลตามบ้านนั่นเองนะคะ เฉพาะในประเทศอเมริกาตำแหน่งนี้มีความต้องการสูงถึง 1 ล้านตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ ข้อมูลในปี 2564 หรือปีคริสตศักราช
21
2020 ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะพบว่ารายได้ของ personalcare Aide หรือผู้ดูแลผู้สูงวัยนี้ตกอยู่ที่ชั่วโมงละ 14-16 US ดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะ หรือคิดเป็นรายได้เฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ 29,430 US ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1,50,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ ไม่เลวเลยค่ะ ตัวเลขที่บอกว่าความต้องการ personal care aide ผู้ดูแลผู้สูงวัยที่อเมริกาที่บอกว่ามีสูงถึง 1 ล้านนั้น ยังเป็นตัวเลขที่ไม่นับรวมคนทั่วโลกนะคะ ความต้องการทั่วโลกก็ยิ่งทวีสูงขึ้น เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามียาที่ทั้งใช้ในการป้องกันแล้วก็รักษาได้ดีขึ้น ก็ทำให้มีผู้สูงวัยอายุยืนยาวยิ่งขึ้น ตายช้าลงว่าสั้น ข้อคิดในวันนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นโรงงานใด ๆ ก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ลดจำนวนคนใช้ AI ปัญญาประดิษฐ์ หรือว่าใช้หุ่นยนต์ใช้ robot เข้ามาแทนที่ รวมไปถึงห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารต่างๆ ก็ใช้ AI มากขึ้น และก็อย่าได้ประมาทนะคะว่าไม่มีหุ่นยนต์ผู้ดูแลผู้สูงวัย มีค่ะ หุ่นยนต์ดินสอไงคะ อย่าได้ประมาททีเดียว แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของมนุษย์อย่างเรานะคะ ที่จะใช้ความอ่อนโยนอ่อนนุ่มยิ่งกว่า robot เข้ามาดูแลผู้ป่วยค่ะ คุณสมบัติที่เขาต้องการส่วนใหญ่ต้องขออภัยเพศชายด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกร้องที่จะให้เพศหญิงที่อายุประมาณ 20 ถึง 50 ปีค่ะ ผู้ที่จะทำหน้าที่ personal care aide หรือผู้ดูแลผู้สูงวัยนี้ ควรจะต้องผ่านการฝึกอบรม การบริบาลผู้สูงวัย หรือมีความเชี่ยวชาญในการเป็นผู้ช่วยพยาบาลมาก่อน อย่างเช่น มีความเชี่ยวชาญในการวัดความดัน Measure blood pressure หรือการวัดไข้ take the temperature ด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิ thermometer ถ้าไม่เป็นก็ต้องบอกว่าไม่เป็นนะคะ อย่าเป็นคนขี้จุ เพราะจะทำให้คุณขาดความน่าเชื่อถือ และอาจจะตกงานเอาง่ายๆเลยค่ะ ผู้ที่จะดูแลผู้สูงวัย จะต้องมีใจรักในงานด้านบริบาล และผ่านการตรวจสอบสุขภาพ วุฒิการศึกษาก็ไม่จำเป็นต้องเรียนสูงมากนะคะ ขั้นต่ำก็อยู่ที่ป.6 ไปจนกระทั่งถึงปริญญาตรีค่ะ เท่าที่สังเกตมานะคะ ผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้ดูแลผู้สูงวัยที่ดีนั้น จะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สะอาด มีสุขอนามัยที่ดี เช่น เนื้อตัวเสื้อผ้าผมเผ้าต้องสะอาด ข้าวของเครื่องใช้สะอาด พูดจาสุภาพ มีมารยาท ไม่ก้าวร้าว อดทน และขยัน ก็ขอให้คิดอยู่อย่างหนึ่งนะคะว่า พ่อแม่ของใคร ใครก็รัก นายจ้างของเรา ก็รักพ่อแม่ของเขา เช่นเดียวกับที่เราก็รักพ่อแม่ของเรา ดังนั้นเมื่อคุณจะไปเป็นผู้ดูแลผู้สูงวัย คุณก็ต้องปฏิบัติตัวเยี่ยงเป็นลูกหลานของท่านเลยนะคะ คุณต้องมีไหวพริบ ต้องรู้จักสังเกตอาการผิดปกติของผู้สูงวัยที่คุณดูแลอยู่ และที่สำคัญผู้ดูแลผู้สูงวัยต้องชอบความสันโดษ ไม่ชอบเข้าสังคม หรือไม่ใช่คนขี้เหงาว่าซันเดอร์ นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะต้องจัดยาจัดอาหาร ต้องรู้นะคะว่ายาเนี่ยก่อนหรือหลังอาหารใช้เวลานานกี่นาที ส่วนอาหารนั้นก็ต้องเป็นอาหารที่อุ่น ผู้สูงวัยบางท่านเราก็ต้องป้อนอาหารให้กระตุ้นให้ท่านทานอาหารให้มากขึ้นค่ะ เราจะต้องมีจิตวิทยากับผู้สูงวัยพอสมควรนะคะ ในกรณีที่ผู้สูงวัยเป็นคนไข้ติดเตียง เราก็มีหน้าที่ที่จะต้องฟีดอาหารให้ท่านตามอาการนะคะ และเมื่อเป็นผู้สูงวัยก็จะมีเสมหะออกมามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องรู้วิธีการดูดเสมหะ และดูแลการพลิกตะแคงตัว การกายภาพเบื้องต้นรวมไปถึงการดูแลแผลกดทับถ้ามีด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความสะอาดทั้งของตัวเราและผู้ที่เราดูแลนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้างของเราอย่างเคร่งครัด สมัยนี้เขามีกล้องวงจรปิดติด และคุณก็คงจะเคยเห็นข่าวนะคะว่าผู้ดูแลทำร้ายผู้สูงวัยไม่ดีเลยนะคะ เราควรจะทำกิจกรรมกับผู้สูงวัยแทนลูกหลานซึ่งเป็นนายจ้างของเราเนี่ยอย่างเช่น ตอนเย็นก็พาท่านเดินออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งการนวดผ่อนคลายเป็นต้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเทคนิคที่สำคัญก็คือว่าคุณจะต้องรู้วิธีที่จะรับมือกับผู้สูงวัยโดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น โดยเฉพาะเวลาที่ท่านต้องเข้าห้องน้ำหรือต้องพลิกตัว เวลาที่คุณต้องดูแลท่านในเรื่องของการขับถ่าย คุณก็ต้องสวมถุงมือทุกครั้ง ภายหลังการอาบน้ำให้กับผู้สูงวัย คุณจะต้องไม่พึ่งคนอื่น สามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งของคุณเอง อย่างแข็งแรงและมั่นคง เพื่อให้ท่านจับบ่าของเราได้ ก่อนที่เราจะเช็ดตัวให้ท่านและให้สวมผ้าอ้อมเป็นต้น ถ้าคุณสามารถที่จะพึ่งพิงตัวคุณเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นแล้ว อย่างนี้งานคุณก็จะมั่นคง เงินก็จะดีแน่นอนค่ะ ว่ากันว่าคนเอเชียอย่างเราเนี่ยมีนิสัยที่อ่อนโยนในการบริบาลหรือการให้บริการ ดังนั้นเนี่ยพี่ไทยเราก็จึงมีคู่แข่งที่เป็นเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งค่อนข้างขยันขันแข็งมาก ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องไม่ประมาท อย่าขี้เกียจเชียวนะ ข้อดีของพี่ไทยเราก็คือมีความอ่อนโยน อ่อนน้อม แต่เราก็ต้องมีความจริงใจให้นายจ้างเชื่อถือเราได้ แล้วงานนี้ก็จะอยู่ในมือของเราอย่างยาวนาน อย่าลืมนะคะ มองหางานนี้เลยค่ะ ผู้ดูแลผู้สูงวัย Home Health and Personal Care Aid Home Health and Personal Care Aid แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ มาติดตามว่าป้าจะแนะนำอาชีพอะไรที่เป็นอาชีพเด่นๆสำหรับปีหน้าต่อไป และมีรายได้ที่ดีค่ะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย